CGNTV.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายผมอาจารย์สมนึกครับพระคำของพระเจ้าวันนี้ จากหนังสือโยบบทที่27ข้อ1ถึงข้อ12หัวเรื่องวันนี้บอกว่าช่วยหรือฉุดกันแน่
โยบ บทที่ 27 ข้อ 1 ถึง 12
และโยบได้ยกกลอนภาษิตของตนมากล่าวอีกว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงนำความยุติธรรมของข้าไปเสีย และองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คือพระองค์ผู้ทรงทำให้ใจข้าขมขื่น ลมหายใจยังอยู่ในตัวข้าตราบใด และลมปราณจากพระเจ้ายังอยู่ในจมูกข้าตราบใด ริมฝีปากข้าจะไม่พูดความเท็จ และลิ้นข้าจะไม่เปล่งคำหลอกลวง เมินเสียเถิดที่ข้าจะพูดว่าพวกท่านชอบธรรม ข้าจะไม่ยอมทิ้งความซื่อสัตย์ของข้าจนวันตาย ข้ายึดความชอบธรรมของข้าไว้มั่นไม่ยอมปล่อยไป จิตใจของข้าไม่ตำหนิข้าไม่ว่าวันใดในชีวิตของข้า ขอให้ศัตรูของข้าเป็นเหมือนคนอธรรม และขอให้ผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ข้าเป็นเหมือนคนชั่ว เพราะคนที่ไม่นับถือพระเจ้าจะมีความหวังอะไร เมื่อพระเจ้าทรงตัดเขาออกไปเสีย เมื่อพระเจ้าทรงเอาชีวิตของเขาไป พระเจ้าจะทรงฟังเสียงร้องของเขา เมื่อความยากลำบากมาถึงเขาหรือ เขาจะปีติยินดีในองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หรือ เขาจะกราบทูลพระเจ้าทุกเวลาหรือ ข้าจะสอนท่านทั้งหลายเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ข้าจะไม่ปิดบังพระดำริขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ดูเถิด ท่านทุกคนได้เห็นเองแล้ว ทำไมท่านจึงพูดเหลวไหลเช่นนั้นเล่า
เราอ่านจากพระคัมภีร์โยบโต้ตอบเพื่อนอีกนะครับว่าตราบใดที่พระเจ้าทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงปฏิเสธที่จะให้ความยุติธรรมแก่ข้าองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทำให้ข้าลิ้มรสของความขมขื่นในวิญญาณตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ตราบใดที่ข้ายังมีลมปราณจากพระเจ้า ตราบนั้นริมฝีปากของข้าจะไม่กล่าวคำชั่วและลิ้นของข้าก็ไม่กล่าวคำหลอกลวง ข้าจะไม่มีวันยอมรับว่าท่านเป็นฝ่ายถูกจนข้าตายก็ขอยืนยันว่าข้าซื่อสัตย์สุจริต โยบกำลังพูดอย่างนี้กับเพื่อนว่า ผมยอมรับจริงๆว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันน่าที่จะทำให้ผม คิด หรือแสดงกริยาอาการแบบที่ ไม่น่าถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้แต่ผมขอปฏิญาณว่าผมจะไม่ให้ริมฝีปากของผมกล่าวคำชั่วใดๆเพราะพระเจ้า ไม่ทำร้ายผม ลิ้นของข้าจะไม่กล่าวคำหลอกลวง ก็ ผมยังเชื่อว่าพระเจ้าไม่ได้ทำลายผมนี่คือสิ่งที่โยบยืนยัน ดังนั้นพวกคุณ ที่มาเพื่อช่วยผม คุณกำลังมาฉุดให้ผมต่ำลงหรือเปล่าแทนที่คุณจะมาดึงผมให้ขึ้นจาก โคลนตมหรือความทุกข์ยากลำบากแต่คุณกำลังมาทำให้ผมนั้นยิ่งดิ่งนรกลงไปหรือเปล่าแต่ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นผมยังจะเชื่อและติดตามพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าข้าจะไม่มีวันยอมรับว่าพวกท่านเป็นฝ่ายถูก ขอพูดตรงไปตรงมาว่าผมจะไม่ออกปากและพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ผมขอบอกกับพวกคุณจริงๆเลยนะครับว่า พวกคุณมา แล้วทำให้ผมลำบากใจ ผมจะไม่มีวันยอมรับเลยว่าสิ่งที่พวกคุณพูด คุณเป็นฝ่ายถูก ในที่นี้หมายความว่า สรุปรวม ความถูกที่พูด ของพวกเขาแต่บนสมมติฐานที่ผิด ผมรับไม่ได้จนตายเขาก็ยืนยันว่าข้าซื่อสัตย์สุจริต ลึกเข้าไปในความเป็นนายโยบ ที่ติดตามพระเจ้ายำเกรงพระองค์ผมได้อ่านเกือบทุกครั้งทุกวันบอกว่าโยบเป็นคนที่ดีเพียบพร้อมเที่ยงธรรมยำเกรงพระเจ้าและหลีกห่างจากความชั่วโยบบทที่1ข้อที่8และดังนั้นแหละ ผมยังจะยึดมั่นอยู่ในความจริงตรงนี้ ขอเรื่องร้ายเรื่องไม่ดีปัญหาอุปสรรคความทุกข์ยากลำบากใดๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรก็ตามผมก็ยังจะติดตามพระเจ้าต่อไป ผมมีโอกาสรับใช้พระเจ้าในการที่ไป ทำงานในคริสตจักรต่างๆร่วมกับอาจารย์และผู้รับใช้พระเจ้าหลายท่าน ขอบอกตรงๆว่าบางครั้งผู้รับใช้พระเจ้าที่มาร่วมงานกับเรา ไม่ได้พิสูจน์ว่าตัวเองเรียนหนังสือสูง เรียนเก่ง มีความสามารถหรือเป็นนักพูด ท่านเป็นคนที่ธรรมดาธรรมดาท่านเป็นคนที่มีอยู่แค่นี้เองผมเชื่อพระเจ้าและผมอยากจะรับใช้พระเจ้า บนพื้นฐานตรงนั้น ผมร่วมเชื่อพระเจ้ากับท่าน แต่ในการร่วมเชื่อพระเจ้ากับท่าน ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าผมไม่ได้เห็นผลที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ที่อาจารย์คนนั้นจะแสดงออกและทำแล้วบอกว่าประสบความสำเร็จมากมาย ในทางตรงกันข้ามผมเคยเจออาจารย์บางท่านที่มีความเก่งกล้าสามารถมีความรู้ฉลาด แล้วมารับใช้พระเจ้าใหม่ๆเห็นงานที่เกิดผลนั้นดีแต่หลังจากนั้นในระยะเวลายาวๆกลับเห็นว่ามีความล้มเหลวที่เกิดขึ้น แต่อาจารย์บางท่านที่คงเส้นคงวาสัตย์ซื่อรับใช้พระเจ้าถึงแม้จะไม่ใช่เก่งกล้าสามารถอะไร แต่เขาฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคจนกระทั่งมีชัยชนะได้และบนพื้นฐานตรงนั้นเองก็ต้องยอมรับจริงๆว่า สิ่งที่เป็นความทุกข์ยากลำบาก และอาจารย์คนนั้นทน อาจารย์คนนั้นดำเนินต่ออาจารย์คนนั้นรู้ว่ากำลังอยู่ในแผนน้ำพระทัยและพันธกิจที่พระเจ้าเรียก แล้วในที่สุด หลังจากนั้นอีกหลายปีให้หลัง เราเห็นผลงานที่เกิดขึ้นผ่านชีวิตและการรับใช้ของเขา ผมอยากจะชวนพวกเรานะฮะว่า เราเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยคน หรือ เพื่อ ทำให้คนนั้นตกต่ำและล้มเหลว เราเป็นคนที่ทำให้คนสำเร็จหรือทำให้คนล้มเหลว เราเป็นคนที่ช่วย หรือเป็นคนที่ฉุดลง สำหรับคนเหล่านั้นที่วิ่งมาหาเรา เพื่อนของโยบมาด้วยเจตนาที่จะมาช่วย ในที่สุดในเจตนาที่มาช่วยนั้น มาแสดงถึงความรู้ความสามารถ เป็นคนมีปัญญาพูดในสิ่งที่ ฟังดูเสมือนหนึ่งว่าถูกต้องไปในทุกเรื่อง แต่ท่าทีเบื้องหลังนั้น ไม่ถูกต้อง และท่าทีเบื้องหลังที่ไม่ถูกต้อง ในที่สุดก็ส่งผลให้เกิดความเสียหาย แทนที่จะมาช่วยคนเหล่านั้นที่จะ ล้มเหลวและตกทุกข์ได้ยาก กลับกลายเป็น มาทำให้เขายิ่งลำบากและเอาตัวไม่รอด สำหรับโยบผมอยากจะให้เราเรียนบทเรียนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่อนุญาตให้ริมฝีปากของเขากล่าวคำชั่ว เขาจะเพียรพยายามอย่างทุกวิถีทางที่จะปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อและยำเกรงเพราะโยบเป็นคนดี เพียบพร้อมไปด้วยความเที่ยงธรรม โยบยำเกรงพระเจ้า และโยบออกห่างจากความชั่วร้าย ขอพรของพระเจ้าเป็นของทุกท่านครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับใช้ในด้านการเป็นผู้นำอยู่ในคริสตจักรหรือในองค์การ ให้ผู้รับใช้ของพระองค์นั้น เสริมสร้าง หนุนจิตชูใจ เป็นผู้ช่วยให้คนหลุดพ้นจากความยากลำบาก ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อยากให้พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ และนอกจากนั้นถ้าพี่น้องมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถที่จะให้ข้อคิดเห็นที่จะเป็นพรสำหรับพวกเราที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ